สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันเมย์เมย์ค่ะกับรายการภูเก็ต Gossip กระซิบค่ะ ตอนนี้เมย์เมย์อยู่ที่งานแฟชั่นโชว์ของคุณเมชยาในคอนเซ็ปต์งาน Light of Queen ค่ะ คุณผู้ชมอยากจะเห็นแฟชั่นโชว์บิกินี่ ทางนี้นะคะท่านผู้ชมขณะนี้เมย์เมย์อยู่กับนางแบบสาวสุดฮอตโอ้ยค่ะสวัสดีค่ะเมย์เมย์จากภูเก็ต Gossip กระซิบนะคะไม่ทราบว่าวันนี้คุณโอเคภูมิใจและพอใจกับงานมากแค่ไหนวันนี้ได้แสดงเต็มที่หรือยังคะ
ก็ก็ดีแล้วค่ะ วันนี้ ก็คือแบบว่า เป็นอาทิตย์ที่สองที่ได้อยู่ภูเก็ตหลังจากภูเก็ตแฟชั่นวีคแล้วก็ได้เดินบูธภูเก็ตเมอร์เมดอีกแล้ว แล้วก็ได้มาช่วยน้องดาว แล้วก็ได้มาเดินที่ลิมก็ดีใจค่ะ ได้มาเจอเพื่อนๆอีกรอบนึงค่ะ
โอเคสำหรับคำตอบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เลยค่ะ มาจากเบเบ้ค่ะเบเบ้รู้จักเบเบ้ไหมคะไม่รู้จักค่ะเบเบ้ภูเก็ต Gossip Gossip นี่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ใจหมดเลย
โอ้โหพี่สวยมากค่ะแต่ก็นะสวยที่สุด โอเคไม่ทราบว่าวันนี้
ขนตาเป็นยังไงคะ
ทีมพลาดพลาดพาดูเด่นเบเบ้ อ๋อแต่ค่ะเบเบ้ลืมตัวไปนิดนึง
อย่าลืมบ่อยนะคะ
เอาละไม่ปลีกตัวไปแล้วกันนะคะเขาจะเป็นเบเบ้สวยค่ะ แม่แม่เห็นไหมค่ะแม่แม่เห็นหนูไหมคะแม่แม่ ตอนนี้แม่แม่อยู่กับภาพยนตร์ร่วมงานคุณเต๋าสมชายเข็มกลัดค่ะ พี่เต๋าคะไม่ทราบว่าจะอยู่ภูเก็ตกี่วันคะ
พี่กลับแล้วเนี่ย
แล้วแม่แม่นะคะ
แล้วนี่ไงใจ
เราจะเลยได้
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับครับ
จริงๆเหรอคะแม่แม่อุตส่าห์เคลียร์คิวงานทุกงานเพื่อจะไปดินเนอร์สุดสวีทใต้แสงจันทร์อันนวลของกับพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดแล้วค่ะ โอเคค่ะเป็นยังไงคะยามโชว์วันนี้พี่เต๋าว่าสวยไหมคะ
สวยครับ
เมย์คะ
น่ารักมาก
เมย์เกิดกันบ๊ายบายค่ะพี่เต๋าบ๊ายบาย
คุยก่อนพี่ แค่นี้เหรอ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
วันนี้ก็ happy ending ค่ะ ก็มีความสุขมากๆ เพื่อนๆมาครบกันหมดทุกคนเลย แล้วก็คือเมทยาบิวตี้เวิลด์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารังสรรค์มานี้เพื่อคุณค่าความงามของพวกเราทุกๆคนค่ะ
แล้วไหนไหมนะคะงามหรือเปล่าคะ
เออ ไม่ค่ะ ไม่เลย
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์งานในวันคอนเซ็ปต์งานในวันนี้ได้ข่าวว่าคุณเมทยาแล้วก็น้องชายที่คุณโป๋ใช่ไหมคะ
พี่ชายค่ะพี่ชาย
พี่ชายที่เมเมพลาดอีกแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรเมเมมั่นใจตัวเองค่ะคือคอนเซ็ปต์ในงานนี้เป็นยังไงแล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
ค่ะ คอนเซ็ปต์ในงานนี้ก็คือจริงๆแล้วที่เราออกบัตรแล้วก็โพสต์กับลูกค้าไปจะเป็นในธีมประมาณเมทยา Secret นะคะ แต่เมื่อเวลาลูกค้าเข้ามาสัมผัสในงานแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะแบบว่ารู้สึกอีก feel หนึ่งใน feel ของ The Lion Queen นะคะ ซึ่งธีมก็จะเป็น The Lion Queen ก็คือจะเห็นอยู่ว่าจะเป็นซาฟารีแล้วก็เป็น The Lion Queen ซึ่ง The Lion Queen นั้นก็คือเมทยาเองค่ะ
และจัดงานนี้เพื่ออะไรคะ
การจัดงานครั้งนี้เพื่อต้องการที่สนองจุดประสงค์นะคะสำหรับคนภูเก็ต แล้วก็สำหรับคนไทยที่เป็น resident อยู่ในนี้ว่าความงามเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะรู้สึก
แม่เจอกันบ๊ายบายค่ะพี่เต๋าบ๊ายบาย
น้องคุยก่อนดิ แค่นี้เหรอเฮ้ย มาสัมภาษณ์ก่อน พี่ ยังยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลย แล้วแล้วอยู่ดีเรียกมาเรามาสัมภาษณ์ อันนี้น่ะเรียกเรียกบอกว่าให้ผมมาฟังน้องเขาพูด
ใช่ใช่ เต๋าว่าไง เต๋าว่าไง แม่แม่เสียใจค่ะแม่แม่เสียใจค่ะ
เราไม่คิดว่าพี่เสียใจบ้างเหรอ โอเคขอบคุณครับ ยินดีจ้า